วิดีโอนี้จะแสดงให้คุณเห็นว่าเรากำหนดการตั้งค่าสูตรสำหรับสูตรแต่ละยี่ห้อประเภทอย่างไร เพื่อให้แน่ใจว่าการจ่าย Formula Pro Advance แม่นยำ เราดำเนินการขั้นตอนนี้อย่างจริงจัง เพราะเราต้องการให้แน่ใจว่าลูกน้อยของคุณได้รับสารอาหารอย่างเหมาะสม เราทดสอบสูตรทุกยี่ห้อและประเภทที่มีจำหน่ายอย่างน้อยปีละครั้ง และเมื่อมีสูตรใหม่ สำหรับการทดสอบของเรา เราใช้สูตรพิเศษขั้นสูงที่จะจ่ายเฉพาะนมผงเท่านั้น เพื่อให้เราสามารถวัดปริมาณของนมผงที่จ่ายตามน้ำหนักได้อย่างเหมาะสม เรามักจะเริ่มต้นด้วยนมผงกล่องใหม่ และใช้เฉพาะเครื่องวัดที่มีความแม่นยำไม่น้อยกว่าระดับ 10 มิลลิกรัม ทั้งนี้เครื่องชั่งจำนวนมากจะวัดได้ถึงระดับ 100 กรัมเท่านั้น ซึ่งไม่เพียงพอในการทดสอบ ในวิดีโอนี้เราจะทดสอบ Similac Pro Advance เราแสดงให้คุณเห็นว่า Formula Pro Advance จะจ่ายสูตรในปริมาณเท่ากันตามน้ำหนักที่ระบุไว้บนฉลาก ซึ่งก็คือ 8.6 กรัมต่อน้ำ 60 มิลลิลิตร ขั้นแรก เราเทสูตรลงในภาชนะเก็บนมผง โดยตรวจสอบให้แน่ใจว่าอยู่เหนือเส้นขั้นต่ำ จากนั้นเรานำถ้วยเก็บนมผงมาชั่งบนตาชั่งของเรา เพื่อทราบน้ำหนักถ้วยเปล่าในการทดสอบภายหลัง ต่อไปเราวางแก้วของเราบน Formula Pro และเลือกการตั้งค่า 6 และ 60 มิลลิลิตร เรามักจะเริ่มต้นด้วยการตั้งค่าที่ 6 และปรับขึ้นหรือลงหากจำเป็น เพื่อให้ตรงกับน้ำหนักของสูตรบนฉลาก หลังจากที่เรากดเริ่มเพื่อจ่ายเฉพาะสูตร เราจะทำซ้ำขั้นตอนนี้ 10 ครั้ง เพื่อพิจารณาความแปรปรวนของน้ำหนักสูตร ซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากปัจจัยหลายอย่าง เช่นการตกตะกอน จากนั้นเราจะหาค่าเฉลี่ยน้ำหนักของตัวอย่าง 10 ตัวอย่าง และตรวจสอบให้แน่ใจว่าน้ำหนักนั้นเท่ากับน้ำหนักฉลากหรือสูงกว่าเล็กน้อย แต่ไม่เกิน 1 กรัม ในกรณีนี้ ตัวอย่างของเรามีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 8.9 กรัม ซึ่งสูงกว่าน้ำหนักฉลากเล็กน้อย และมีความแม่นยำและสม่ำเสมอมากกว่าการตักด้วยมือมาก เราจึงกำหนดการตั้งค่าที่ 6 ให้กับแบรนด์และประเภทของสูตรนี้ ด้วยการทำเช่นนี้กับผงสูตรทุกสูตร เราจึงมั่นใจได้ว่า Formula Pro จะจ่ายได้อย่างแม่นยำทุกครั้ง หากต้องการเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติม โปรดไปที่ศูนย์ข้อมูลขั้นสูง Formula Pro ของเรา หรือติดต่อทีมบริการลูกค้าของเรา